ผู้สูงอายุดื่มน้ำมะนาวด้วยวิธีนี้ช่วยลดความเสี่ยงโรคไต และทำให้ หก โรคเรื้อรังหายไป ลองทำทันที
แต่ก่อนที่จะอธิบายเพิ่มเติม อย่าลืมกดไลค์ติดตาม คอมเมนต์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ อยากทราบว่าตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่ และกำลังรับชมจากจังหวัดไหน กรุณาพิมพ์ไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อที่เราจะได้รู้จักและทักทายกันครับ
น้ำมะนาว เครื่องดื่มที่หลายบ้านมีติดโต๊ะอยู่เสมอ ถือเป็นทางเลือกเพื่อสุขภาพที่คุ้นเคยที่สุด ทำง่าย ราคาไม่แพง ดื่มแล้วสดชื่น ดับกระหาย หลายคนเชื่อว่าเพียงดื่มน้ำมะนาววันละแก้ว ก็สามารถเสริมวิตามินซีทำให้ผิวกระจ่างใส และเพิ่มภูมิคุ้มกันได้ แต่ความจริงแล้วมากกว่าร้อยละแปดสิบของผู้คนกำลังดื่มน้ำมะนาวแบบผิดวิธี ดื่มน้ำมะนาวปลอม แทนที่จะได้ประโยชน์ อาจสร้างภาระให้ร่างกายโดยไม่รู้ตัว คุณเคยหั่นมะนาวเป็นแว่น แล้วโยนลงในน้ำเดือด หรือแช่ไว้เกือบทั้งวันเพื่อให้รสชาติเข้มขึ้น โดยคิดว่าจะช่วยดูดซึมสารอาหารได้มากขึ้นหรือไม่ บอกตามตรง ถ้าทำแบบนั้น สิ่งที่คุณดื่มเข้าไป อาจเป็นเพียงน้ำรสเปรี้ยว ส่วนวิตามินซีที่มีค่าก็ถูกความร้อนทำลายจนหมดไป ตั้งแต่วินาทีแรกแล้ว คุณเอาเปลือกมะนาวทิ้ง หรือเก็บไว้ เวลาที่เหมาะสมในการดื่มคือเมื่อไหร่ แล้วใครบ้างที่ไม่ควรดื่มเลย เรื่องเหล่านี้มีมากกว่าที่เราคิดจากน้ำมะนาวเพียงแก้วเดียว วันนี้ในคลิปนี้ ฉันจะมาอธิบายให้ชัดเจนว่า ควรดื่มน้ำมะนาวอย่างไร ให้ถูกต้องเพื่อให้น้ำมะนาวธรรมดากลายเป็นน้ำทองเพื่อสุขภาพที่ช่วยเสริมร่างกายให้แข็งแรงจริง ก่อนเริ่มต้น อย่าลืมกดติดตามช่องและเปิดการแจ้งเตือนด้วยนะ ถ้าคุณเห็นด้วยกับสิ่งที่พูดไปเมื่อสักครู่ ให้พิมพ์เลขหนึ่งไว้ในคอมเมนต์ และหากมีคำถามใดๆ สามารถเขียนไว้ได้เลย ฉันจะพยายามตอบกลับให้มากที่สุด หลายคนเข้าใจว่า น้ำมะนาวมีประโยชน์แค่การเสริมวิตามินซี ซึ่งไม่ผิด แต่ถ้าน้ำมะนาวไม่ดีแค่นั้น มันคงไม่ถูกยกย่องจากนักโภชนาการและคุณหมอทั่วโลกอย่างที่เป็นอยู่ ความจริงแล้ว น้ำมะนาวที่ชงอย่างถูกวิธี สามารถให้ประโยชน์กับร่างกายได้มากกว่าที่คุณคิด ต่อไปฉันจะพาคุณมารู้จักกับ เจ็ด ประโยชน์สุดมหัศจรรย์ของน้ำมะนาว เจ็ด ประโยชน์ ประโยชน์ข้อแรก น้ำมะนาวช่วยเสริมภูมิคุ้มกันและป้องกันไข้หวัด ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนคุ้นเคย วิตามินซีเปรียบเสมือนยามผู้ซื่อสัตย์ของระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยให้ร่างกายต่อสู้กับไวรัสและแบคทีเรียได้ดีขึ้น งานวิจัยทางการแพทย์พบว่า เมื่อร่างกายได้รับวิตามินซีเพียงพอ เซลล์เม็ดเลือดขาวซึ่งทำหน้าที่เหมือนตำรวจของร่างกาย จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และตอบสนองได้รวดเร็วขึ้นเมื่อมีเชื้อโรคเข้ามา ดังนั้นการดื่มน้ำมะนาวอย่างถูกวิธีเป็นประจำ จึงเท่ากับการเสริมเกราะป้องกันให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นในช่วงเปลี่ยนฤดูและช่วงที่ไข้หวัดระบาด ประโยชน์ข้อที่ สอง น้ำมะนาว คือสุดยอดสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยชะลอวัย เมื่ออายุมากขึ้น ผิวหนังของเรามักจะมีจุดด่างดำ ฝ้า และริ้วรอย ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากอนุมูลอิสระที่ทำลายเซลล์สุขภาพดี วิตามินซีในน้ำมะนาวมีคุณสมบัติช่วยกำจัดอนุมูลอิสระเหล่านี้ทำให้เซลล์ฟื้นตัวและแข็งแรงขึ้น อีกทั้งวิตามินซียังเป็นส่วนสำคัญในการสร้างคอลลาเจน ที่ทำให้ผิวเต่งตึงและยืดหยุ่น การดื่มน้ำมะนาวจึงช่วยให้ผิวพรรณดูอ่อนเยาว์และสดใสมากขึ้น ประโยชน์ข้อที่ สาม น้ำมะนาวช่วยลดความอึดอัดแน่นท้อง หลังมื้ออาหารที่มีไขมันสูง ในช่วงเทศกาลหรือวันรวมญาติ เรามักกินอาหารมันและเยอะเกินไปทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานหนัก การดื่มน้ำมะนาวอุ่นแบบไม่ใส่น้ำตาลหลังอาหารจะช่วยให้รู้สึกสบายขึ้น กรดซิตริกในมะนาวไม่มีรสเปรี้ยว แต่ช่วยกระตุ้นให้กระเพาะอาหารหลั่งน้ำย่อยออกมาเพียงพอสำหรับย่อยอาหารโดยเฉพาะพวกโปรตีนทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ราบรื่นขึ้น ลดอาการแน่นท้องและคลื่นไส้หลังมื้ออาหาร ลองเสริมน้ำมะนาวอุ่นแทนน้ำอัดลมดูสิ ทั้งดีต่อสุขภาพและช่วยให้ย่อยง่ายขึ้น ประโยชน์ข้อที่ สี่ น้ำมะนาวช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดนิ่วในไต ซึ่งเป็นปัญหาสุขภาพที่พบบ่อยในผู้สูงอายุ และสร้างความเจ็บปวดอย่างมาก นิ่วที่พบบ่อยที่สุดคือ นิ่วแคลเซียมออกซาเลต นักวิทยาศาสตร์พบว่า เมื่อกรดซิตริกในมะนาวถูกเผาผลาญในร่างกาย จะเกิดสารซิเตรตขึ้น ซึ่งซิเตรตเนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษ คือสามารถจับกับแคลเซียมในปัสสาวะได้ก่อนทำให้แคลเซียมไม่รวมตัวกับออกซาเลต จึงช่วยลดโอกาสเกิดผลึกนิ่วตั้งแต่ต้นเหตุ กล่าวได้ว่ามันทำหน้าที่เหมือนผู้ไกล่เกลี่ยที่ป้องกันไม่ให้วัตถุดิบของนิ่วรวมกัน สำหรับผู้ที่เคยมีนิ่วในไตหรือกลัวว่าจะเป็น การดื่มน้ำมะนาวอุ่นในปริมาณที่เหมาะสม ภายใต้คำแนะนำของแพทย์ ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีมาก แล้วคุณล่ะ เวลาดื่มน้ำมะนาว ชอบใส่น้ำตาล หรือดื่มแบบธรรมดาสำหรับฉันแนะนำให้ดื่มแบบไม่ใส่น้ำตาลดีที่สุดเพื่อสุขภาพ ประโยชน์ข้อที่ ห้า น้ำมะนาวเป็นเพื่อนคู่ใจของผู้ที่มีภาวะโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็ก โดยเฉพาะในผู้หญิงวัยกลางคน หรือแม้แต่ผู้ชายบางคนที่มักมีอาการอ่อนเพลีย เวียนหัว ผิวซีด เราทราบกันดีว่า การกินอาหารที่มีธาตุเหล็กสูง เช่น เนื้อแดง ตับหมู หรือผักใบเขียวอย่างผักโขม เป็นเรื่องสำคัญ แต่ธาตุเหล็กจากพืชมักดูดซึมได้ยาก วิตามินซีในน้ำมะนาวช่วยเปลี่ยนธาตุเหล็กจากพืช ให้อยู่ในรูปที่ร่างกายดูดซึมได้ง่ายขึ้นหลายเท่า ดังนั้นหากคุณเป็นมังสวิรัติหรือกำลังเสริมธาตุเหล็กจากผักผลไม้ การดื่มน้ำมะนาวหลังอาหารจะช่วยให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กได้ดีกว่ามาก ประโยชน์ข้อที่ หก น้ำมะนาวแบบไม่ใส่น้ำตาล เป็นเครื่องดื่มแห่งความสุขสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน ผู้ที่เป็นเบาหวานต้องควบคุมอาหารอย่างเข้มงวด และหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มส่วนใหญ่ แต่ข่าวดีคือน้ำมะนาวไม่ใส่น้ำตาล สามารถดื่มได้อย่างปลอดภัย โดยไม่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดผันผวน ค่า จี ไอ ของมะนาวต่ำกว่า สิบ และค่า จี แอล แทบจะเป็นศูนย์ หมายความว่าดื่มแล้วแทบไม่กระทบระดับน้ำตาลในเลือดเลย น้ำมะนาวมีรสเปรี้ยวสดชื่น ดื่มแล้วชื่นใจ โดยไม่เพิ่มภาระให้ร่างกาย เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องควบคุมระดับน้ำตาลอย่างเข้มงวด ประโยชน์ข้อที่ เจ็ด สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือ เปลือกมะนาวคือขุมทรัพย์ที่แท้จริง หลายคนปอกเปลือกออกก่อนชงน้ำมะนาว แต่จากงานวิจัยของนักโภชนาการชาวญี่ปุ่นพบว่า สารอาหารที่มีค่ามากที่สุดอยู่ในเปลือกนั่นเอง เปลือกมะนาวมีสารลิโมนอยด์และฟลาโวนอยด์ซึ่งมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าวิตามินซีหลายเท่า และจากงานวิจัยเบื้องต้นยังพบว่า สารลิโมนอยด์อาจช่วยยับยั้งการเจริญของเซลล์มะเร็งบางชนิด โดยเฉพาะมะเร็งเต้านม แม้ว่าจะต้องมีการศึกษายืนยันเพิ่มเติม แต่สิ่งนี้ก็ทำให้เราเห็นว่า ไม่ควรทิ้งเปลือกมะนาวอีกต่อไป ควรชงพร้อมเปลือกเพื่อให้ได้รับสารอาหารครบถ้วนจากธรรมชาติ เมื่อรู้ถึงประโยชน์มากมายของน้ำมะนาวแล้ว เราก็ควรรู้ด้วยว่า ถ้าดื่มผิดวิธี น้ำมะนาวอาจกลายเป็นโทษได้ ต่อไปนี้คือข้อห้าม สี่ ข้อที่ควรจำให้ขึ้นใจ ข้อห้ามข้อแรก อุณหภูมิน้ำสูงเกินไป เกิน หกสิบ องศาเซลเซียส วิตามินซีจะถูกทำลายหมด นี่คือความผิดพลาดที่คนส่วนใหญ่ทำกัน วิตามินซีเป็นสารอาหารที่บอบบางและไม่ทนความร้อน เมื่อน้ำร้อนเกิน หกสิบ องศา โครงสร้างของวิตามินซีจะเริ่มเสื่อม และหากใช้น้ำบ้วมดิดร้อยองศาชงมะนาว เพียงไม่กี่วินาทีวิตามินซีก็สลายไปหมด วิธีที่ถูกต้องคือ ใช้น้ำอุ่นประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ องศา ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่ช่วยให้กลิ่นมะนาวออกมาได้ดี และยังคงคุณค่าทางโภชนาการไว้ครบถ้วน หากใช้มะนาวแดงชงก็ยังต้องรักษาอุณหภูมินี้เช่นกัน ข้อห้ามข้อที่ สอง มีสองกลุ่มคนที่ไม่ควรดื่มน้ำมะนาว กลุ่มแรกคือผู้ที่มีภาวะกรดในกระเพาะสูง เพราะกรดซิตริกในมะนาวจะกระตุ้นให้กระเพาะหลั่งกรดมากขึ้น ทำให้แสบร้อนท้องหนักกว่าเดิม กลุ่มที่สองคือผู้ที่มีแผลในกระเพาะหรือโรคกรดไหลย้อน กลุ่มนี้เยื่อบุกระเพาะอ่อนแออยู่แล้ว น้ำมะนาวจะยิ่งไปกระตุ้นให้เกิดอาการปวดและแสบร้อนมากขึ้น ดังนั้นผู้ที่มีปัญหาในกระเพาะควรรักษาให้หายดีก่อนแล้วค่อยกลับมาดื่ม ข้อห้ามข้อที่ สาม ไม่ควรดื่มก่อนนอน หลายคนคิดว่าดื่มน้ำก่อนนอนช่วยให้ร่างกายได้รับน้ำเพียงพอ แต่สำหรับน้ำมะนาวไม่ควรเพราะมันมีฤทธิ์ขับปัสสาวะ ดื่มตอนกลางคืนจะทำให้ต้องลุกไปเข้าห้องน้ำบ่อย โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่นอนหลับไม่ลึกอยู่แล้ว เมื่อต้องตื่นขึ้นมากลางดึก จะยิ่งหลับต่อได้ยากและอาจกลายเป็นปัญหานอนไม่หลับในระยะยาว ควรหยุดดื่มน้ำมะนาวก่อนนอนอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง
ข้อห้ามข้อที่ สี่ หลีกเลี่ยงการดื่มน้ำมะนาวร่วมกับอาหารที่มีรสเปรี้ยวจัด เช่นน้ำส้มสายชู บ๊วย มะขามเปียก หรือเครื่องดื่มที่มีกรดอะซิติก เพราะจะเกิดเปรี้ยวซ้อนเปรี้ยวทำให้กรดในกระเพาะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว กระเพาะต้องทำงานหนักและอาจเกิดอาการปวดท้องได้ แม้แต่คนที่ไม่มีโรคกระเพาะก็อาจรู้สึกไม่สบายท้องได้เช่นกัน ดังนั้นเวลาดื่มน้ำมะนาว ควรสังเกตเมนูอื่นๆ บนโต๊ะอาหาร หลีกเลี่ยงการกินของเปรี้ยวร่วมกัน เพื่อถนอมสุขภาพระบบย่อยอาหาร
วิธีชงที่ถูกต้อง เมื่อเข้าใจทั้งประโยชน์และข้อควรระวังแล้ว มาดูวิธีชงน้ำมะนาวที่ถูกต้องเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด ข้อแรก ต้องเลือกมะนาวสด เพราะมะนาวสดมีปริมาณวิตามินซีและสารสำคัญมากที่สุด เวลาหั่นควรหั่นทั้งเปลือกไม่ต้องปอก เพราะในเปลือกมีสารฟลาโวนอยด์ที่มีคุณค่าต่อสุขภาพ ข้อที่ สอง สัดส่วนต้องพอดี ไม่ควรใส่มะนาวมากเกินไป เพราะน้ำมะนาวที่เข้มข้นเกินไปจะมีความเป็นกรดสูง อาจทำลายเคลือบฟันและทำให้เสียวฟันได้ อัตราส่วนที่เหมาะสมคือมะนาว หนึ่งถึงสอง แว่น ต่อน้ำ สองร้อย มิลลิลิตร ความเข้มข้นระดับนี้ให้รสชาติกลมกล่อม ดื่มง่ายและปลอดภัยต่อร่างกาย ข้อที่ สาม อุณหภูมิน้ำต้องอยู่ในระดับพอดี ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ องศาเซลเซียส น้ำที่ร้อนเกินไปจะทำลายวิตามินซี ส่วนที่เย็นเกินไปจะทำให้รสชาติอ่อนและสาระสำคัญละลายได้น้อย น้ำอุ่นจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ข้อที่ สี่ ไม่ควรแช่มะนาวทิ้งไว้นาน เพราะถ้าแช่เกิน สามสิบ นาที สารขมจากเปลือกจะออกมาทำให้รสชาติเปลี่ยนและดื่มไม่อร่อย ควรดื่มภายในครึ่งชั่วโมงหลังชง เพื่อให้ได้ทั้งรสชาติและคุณค่าทางอาหารที่ดีที่สุด ท้ายที่สุดแล้ว น้ำมะนาวแม้จะดีต่อสุขภาพ แต่ก็ไม่สามารถแทนที่แหล่งวิตามินซีจากอาหารอื่นได้ ข้อมูลทางโภชนาการระบุว่า มะนาว หนึ่งร้อย กรัม มีวิตามินซีเพียง ยี่สิบสอง มิลลิกรัม ในขณะที่กีวีผลเล็กๆ หนึ่งลูก มีถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบ มิลลิกรัม และฝรั่งหรือพริกหวานก็มีสูงกว่านั้น ดังนั้นควรมองน้ำมะนาวเป็นเพียงเครื่องดื่มเสริมสุขภาพ และควรกินผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงร่วมด้วย เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง และผิวพรรณสดใสอย่างแท้จริง และทั้งหมดนี้คือ เจ็ด ประโยชน์ของน้ำมะนาว สี่ ข้อควรระวังและ สี่ กฎทองในการชงน้ำมะนาวให้ได้ผลดีที่สุด สรุปได้ว่าการดื่มน้ำมะนาวให้ได้ประโยชน์สูงสุด อยู่ที่ดื่มให้ถูกคน ถูกเวลา ถูกอุณหภูมิ และถูกความเข้มข้น สุขภาพที่ดีไม่จำเป็นต้องพึ่งอาหารเสริมหรือยาราคาแพง บางครั้งเพียงแค่เราเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆในชีวิตประจำวัน เช่นวิธีการดื่มน้ำก็สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ให้กับร่างกายได้ ครั้งต่อไปเวลาคุณกำลังจะหยิบเครื่องดื่มหวาน หรือโซดาขึ้นมาดื่ม ลองนึกถึงสิ่งที่เราได้พูดกันในวันนี้ และลองเปลี่ยนเป็นน้ำมะนาวอุ่นสักแก้วแทน เครื่องดื่มง่ายๆ ราคาประหยัด แต่ช่วยดูแลสุขภาพได้จริง
ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ยิ้มแย้มแจ่มใส และมีอายุยืนยาว หากคุณรู้สึกว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามและแชร์ให้เพื่อน หรือคนที่คุณรัก เพื่อให้ทุกคนได้ดูแลสุขภาพไปด้วยกัน